สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดทุกวันอาทิตย์เวลา 14:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 สาย A นัดที่ 2 เป็นการผู้ร่างทางด้านเงาอีทีกระเป๋าริงกี้พบกับทางด้านเพชรลุ่งโรจน์โชติบางแสนชกเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดเป็นมวยรอบนะครับ ปูนเสือครั้ง 24 สาย A นัดที่ 2 คู่ที่ 2 เป็นการผู้ร่างทางด้านแคมรูนสิทธิ์ลมหนาวพบกับทางด้าน AJ กอกลมเกียวชกเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดไปรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้าน2พยัคฆ์ JP Power พบกับทางด้านซีอุยสิงห์มาวินชกเวทน้ำหนัก 119 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านพันศักดิ์ววรรณทวีพบกับทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองชกเวทน้ำหนัก 128 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก PY24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้สมาชิกอย่าลืมเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @PY24 มวยพักยก PY24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก PY24 เท่านั้น ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมจะมาชี้แนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมาแล้วนำมาทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์อาจจะถูกบ้างผิดบ้างถูกหมดผิดหมดก็ได้นะครับขอให้สมาชิกดูรูปเกมจริงบนเวทีเป็นหลัก ข้อมูลนะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับต้องขอโทษณที่นี้นะครับ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง24สาย A นัดที่2คู่ที่1เป็นการผู้ร่างทางด้านเงาอีทีกระเป๋าริงกี้พบกับทางด้านเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนชกเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงเงาอีทีกระเป๋าริงกี้หรือด้านเงาอีทีปตททองทวีอายุ 20 ปีนักชกมาจังหวัด101สูง 171 เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัด101ทางด้านเงาอีทีนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างช่วงชกสูงนะตรงมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงดันแทงขวางแทงบู๊สู้ดีอาวุธวงนอกครับเตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจสู้ดีสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านพีรพัฒน์สอพงษ์อมรที่เวทีมวย3อ้อมน้อย แล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านแคมรูนสิทธิ์ลมหนาวที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนหรือชื่อเก่าคือชายสี่วอสุขสันต์อายุ 19 ปีนักชกจังหวัดเพชรบูรณ์สูง 118 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอสุขสันต์จังหวัดเพชรบูรณ์ทางด้านเพชรรุ่งโรจน์ครับเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงมาสอกรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านยอดชนะศึกก๋วยบางคอแหลมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยและไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้าน AJ กอกลมเกลียวที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงเงาอีทีนักชกรุ่นพี่รูปร่างช่วงชกได้สูงลอยฝ่าหลังจากหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานร่วม2 ปีเต็มนับกลับมาชกไว้ทั้งหมด3ไฟ เป็นการชนะทั้งหมด3ไฟต์ครับแล้วก็มีชื่อเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้คือครั้งที่4ครับในฐานะตัวแทนของค่ายครับค่ายเพชรสมนึกไว้ปีที่ผ่านมาทางด้านเป็กได้แชมป์นับ ทางค่ายก็เลยส่งทางด้านเงาอีทีเข้ามานะครับแต่มาชกในรอบแรกนะครั้งแรกก็โชว์ฟอร์มน่าผิดหวังนะพลิกแพ้คะแนนทางด้าน นะครับแคมรูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับแบบว่าขึ้นมาเนี่ยแย่งกันต่อเลยครับ ในไฟต์แรกเนี่ยโชว์ฟอร์มไม่น่าผิดหวังมากนะครับตัวเงาอีทีนะประเภทมวยถนัดซ้ายสูงยาวเตะต่อยหนักแรงอุถนัดนะเป็นมวยเข่าในแข็งแรงดันแทงขวางแทงการยืนไล่ปลายมั่นคงส่วนทางด้านฝ่ายเงินเพชรรุ่งโรจน์นักชกรุ่นน้องนะไฟต์แรกในมวยรอบปูนเสือก็พลิกแพ้คะแนนทางด้าน AJ มานะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันต้นๆอาวุธออกได้หนักได้แรง เรียกว่าต้นเนี่ยจัดจ้านับอาวุธหนักแรงรุนนับกดน็อกได้ แต่ทางด้านเพชรรุ่งโรจน์ครับข้อเสียคือเป็นมวยที่การยืนไล่ปลายไม่มั่นคงโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นและมียอม สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่หนึ่งการสด ส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้านเงาอีทีนักชกรุ่นพี่นะครับดูว่า ยก1ยก2นะครับขอให้สมาชิกนะครับถ้าชอบเงาอีทีเหมือนกันนะครับขอให้ใจเย็นสักนิดนะครับดูว่าต้นๆด้านเงาอีทีทนลูกหนักลูกแรงคู่ชกได้ทางด้านเพชรรุ่งโรจน์ครับต้นประเภทอาวุธหนักแรง ถ้าทนได้นะครับโดนหมัดไม่เอาการโดนเตะไม่ขาไม่มีสะดุ้งไม่พลาดโดนนับโดนน็อกดูว่าเกมระยะยาวบทเบียดแรกไปแล้วขอให้ด้านเงาอีทีชกให้ถูกวิธีเดินหนึ่งตัวตลอดใช้รูปร่างที่ได้เปรียบนะครับเดินแทงขวางแทงเข่าในดูว่าแข็งแรงกว่าครับบทเบียดแล้วลูกบู๊ลูกสู้การยืนเลยไปจะมั่นคงกว่าบทเบียดแล้วดูดีกว่าจะชนะเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนไปได้สนุก สำหรับคู่นี้นะสมาชิกคนชนะนะครับยังมีโอกาสได้ ไปต่อนะครับในรอบต่อไปนะครับไปเจอกับผู้แพ้คู่ที่2นะครับ ส่วนผู้แพ้คู่นี้นะครับไม่มีโอกาสไปต่อนะครับต้องเรียกว่าออกจากมวยรอบหรือว่าตกรอบไปเลยนะครับสำหรับผู้ชนะยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบ8คนต่อไปนะครับ ก็มาถึงคู่ที่ 2 คู่ที่ 2 การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง24สาย A นัดที่ 2 คู่ที่ 2 เป็นการพบระหว่างด้านแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวพบกับทางด้าน AJ กอกลมเกลียวชกเวทน้ำหนัก112 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวอายุ 19 ปีนักชกมาจังหวัด ยะลองนะครับ สูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ลมหนาวทางด้านแคมารูนครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงครับตรงมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงปอดใหญ่ปาแรงบู๊สู้ดุดันจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีอาวุธวงนอกครับเตะต่อยหนักแรงหัวจิตใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้าน AJ กอกลมเกลียวที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนับพลิกเอาชนะคะแนนด้านเงาวิธีปตททองทวีนะครับที่เวทีมวยเจ้าสีแบบสวยงามครับส่วนทางด้านฝ่ายเงิน AJ กอกลมเกลียวอายุ 16 ปีนักชกจากจังหวัดปทุมธานีสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกอกลมเกลียว จังหวัดปทุมธานี ทางด้าน AJ นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงนะตรงมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงปอดใหญ่ปลาแรงบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธ หมัดศอกก็ดีนะครับเข่าวงใน หมัดศอกก็ดีนะครับอาวุธวงนอกเตะต่อยก็หนักแรงใช้ได้หัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะคะแนนด้านเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนับแคมารูนนักชกรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยดูดีกว่าอายุมวยมากกัน 2-3 ปีโชว์ฟอร์มชนะติดต่อกันมา4ไฟรวดโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวย ทางด้านแคมารูนนะประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงนะปอดใหญ่ปาแรงนะเดินแทงขวางแทงการยืนได้ปลายมั่นคงและเคยเอาชนะคู่ชกทางด้าน AJ กอกลมเกลียวมาแล้ว1ไฟที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันอาทิตย์ที่8เดือน12ปี67ก็เมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับแบบสนุกที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนทางด้านฝ่ายเงิน AJ นักชกรุ่นน้องโชว์ฟอร์มนัดแรกไว้สวยนะครับด้วยการพลิกเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรรุ่งโรจน์มาแบบสนุกนะครับทางด้าน AJ ประเภทมวยเข่าในสูงยาวนะครับแต่ทางด้าน AJ เนี่ยข้อเสียครับทรงการชกเนี่ยดูว่าเป็นมวยที่อ่อนแอนดูว่าไม่แข็งแรงครับแต่เป็นมวยที่การยืนเล่ปลายดูดีนะครับเข่าในก็แข็งแรงครับแต่ประเภทอ่อนนอกแข็งในนะครับ มวยคู่นี้สมาชิกคู่ที่2การสดใครชนะจะเข้าไปมวยรอบนะปูนเสือครั้งนี้นะครับรอบ8คนสุดท้ายคู่ชนะคู่นี้นะครับเข้าไปเป็นคนแรกนะเป็นตัวยืนในรอบ8คนสุดท้ายส่วนผู้แพ้ก็ยังมีโอกาสอีกหนึ่งไฟนะไปเจอกับผู้ชนะของคู่แรกนะครับ สรุปการวิจารณ์คู่ที่2ดูว่ามวยคู่นี้รูปเกมการชกในต้นน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกสนุกเกมการชกในต้นน่าจะเบียดกันนะผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายการยืนท้ายๆนะครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านแคมารูนครับดูว่าเข่าในด้านแคมารูนจะแข็งแรงกว่าลูกข้อแขนนะครับดูว่าแข็งกว่าจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงจะดูดีกว่าลูกบูลูกสู้ธาตุมวยที่ใจจะมั่นคงกว่าบทเบียดไปแล้วการยืนไล่ปลายดูดีกว่านะครับจะชนะ AJ กอกลมเกลียวไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3การสดคู่ที่3การสดไปลองคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้าน2พยัคฆ์ JP Power พบกับทางด้านซีอุยสิงห์มาวินชกเวทน้ำหนัก119ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดง2พยัคฆ์ JP Power หรือด้าน2พยัคฆ์บูมเด็กเซียนอายุ18ปีนักชกจากจังหวัดสมุทรปราการสูง173เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวออุชา ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะที่ค่ายมวยวออุรชานะครับทางด้าน2พยัคฆ์เป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือตั้งรับจับทางหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดเก็บกันบังโต้เก่งจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับมาซออ่อยดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำดีลูกถีบลูกเทียขาหน้าใช้ได้ดีหัวจิตใจมั่นคง2ไฟล่าสุดมีพลิกแพ้น็อกยกที่3ด้านเพชรเดชมวยเด็ด789ที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินซีอุยสิงห์มาวินหรือด้านซีอุยจำป่าบอนอายุ25ปีนักชกจากจังหวัดพัทลุงสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินทางด้านซีอุยนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างช่วงชกสูงครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกอ่อยรุนเดียหมัดศอกอ่อยรุนแรงครับเข้าวงในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงการยืนเล่ปลายมั่นคงผู้จิตใจสู้ดี2ไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่2ด้านเพชรแสนแสบสอจารุวรรณที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านมอสซาร่าอังเกิล ที่เวทีมวยราชดำเนินครับรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ มวยคู่นี้นับทางด้านฝ่ายแดง2พยัคฆ์นักชกรุ่นน้องรูปร่างช่วงชกได้สูงที่ลอยกันครับสภาพร่างกายหนุ่มสดกว่าประเภทมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดแต่ตัวนักมวยเองนะครับทางด้าน2พยัคฆ์ทรงการชกติดทรงถอยตั้งรับมากครับแล้วก็แพ้มวยประเภทอาวุธหนักแรงโดยตรงโดนหมัดโดนศอกมีลูกสะดุ้งให้เห็นนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินซีอุยนักชกรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยดูดีกว่ามวยเกรดเอในเวทน้ำหนักนี้ทางด้านซีอุยปะทะมาแล้วหลายคนไม่ว่าจะทางด้านเพชรศิลาวอชาชัดพลอยพร้อมขี้หนึ่งด้านยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์ทางด้านซีอุยนับผ่านมาหมดแล้วครับมวยเกรดเอในเวทน้ำหนักนี้แต่ข้อเสี่ยงด้านซีอุยนะครับหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานร่วม2ปีเต็มเพิ่งจะกลับมาชกเพียงไฟเดียวครับชกกับนักชกต่างชาติที่เวทีมวยราชดำเนินรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ต้องดูว่าสภาพร่างกายและการยืนระยะปลายจะเป็นอย่างไรนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่3รองคู่เอกส่วนตัวผมดูว่ามวยคู่นี้นะครับรูปเกมในต้นๆน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกกันสนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันตลอดครับผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมไปปลายเกมท้ายๆการยืนระยะไปปลายนะครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านซีอุยดูว่าอาวุธท้ายจะออกได้หนักได้แรงกว่านะครับเข่าในจะดูว่าแข็งแรงกว่าลูกบู๊ลูกสู้หัวจิตใจจะดูว่ามั่นคงกว่าขอให้ด้านซีอุยนะครับเน้นลูกหนักลูกแรงเน้นหมัดและศอกเยอะนะครับดูว่าทางด้านสองพยัคฆ์โดนและชอบออกอาการนะครับบทเบียดไปแล้วดูดีกว่านะครับจะชนะนักชกรุ่นน้องด้านสองพยัคฆ์ JP Power ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4การสดนะคู่ที่4การสดเป็นคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านพันศักดิ์ววรรณทวีพบกับทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองชกเวทน้ำหนัก128ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงพันศักดิ์ววรรณทวีอายุ24ปีนักชกจากจังหวัดชัยภูมิสูง167เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรของทีมงานคนจัดทางด้านพันศักดิ์นะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงมาสอยแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีดีข้อแข็งแข็งมีลูกจัดไส้แรงการยืนไล่ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านดีเซนสอดดำเนินที่เวทีมวยลุมพินีรายการวันชิมชิปแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านพลังบุญแอดสันป่าตองที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองอายุ19ปีนักชกจากจังหวัดยโสธรสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฝึกซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีทางด้านคิวทองครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องดักเตะดักแทงทำได้ดีนะครับหมัดศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมลูกตีสำลายจังหวะก็ใช้ดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงศอกระประชิดออกได้ดีหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านเฉียบขาดปอพงสว่างที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นับสมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนับพันศักดิ์นักชกรุ่นพี่อายุมวยมากกันนับอายุจริงมากกัน 4-5 ปีฟอร์มการชกช่วงนี้โชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยครับชนะติดต่อมา5ไฟรวดประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะต่อยหนักแรงอาวุธที่ถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคงเวทน้ำหนักที่ชกเวท128ปอนด์ดูว่าเต็มเวทกว่าครับชกเวทใหญ่กว่าส่วนเรื่องหน้าเสือและตัวเงินนับคู่ขี้สูสีมาน่าจะดูดีกว่านะครับ ส่วนทางด้านคิวทองนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงลอยกันนิดหน่อยฟอร์มการชกช่วงนี้นับไม่ดีเท่าไหร่แพ้ติดต่อมา3ไฟรวดประเภทมวยสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดแต่ตัวนักมวยเองทางด้านคิวทองครับทรงการชกติดทรงตั้งรับมากครับแล้วก็ไม่ชกเวลากลางวันมานานมากพอสมควรนะครับ มาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีไฟเนี่ยก็น่าจะเป็นไฟแรกด้วยนะครับส่วนทางด้านคิวทองนะครับมาจากทางด้านค่ายหนุ่ยสี่มุมเมืองช่วงหลังนะครับค่ายหนุ่ยสี่เมืองนักชกที่ออกมาจากค่ายนี้นะแพ้ติดต่อมาหลายคนนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นการ ดูว่าช่วงขาลงค่ายด้วยนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่4คู่เอกดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมการชกในต้นๆน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกวุ้นกันสนุกตามทางมวยและทรงมวยต้นๆทางด้านคิวทองนะครับก็ดูว่าไม่เสียเปรียบทางด้านคิวทองเองนะครับประเภทนักชกต้นๆนะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธหลากหลายนะครับตามทางมวยทรงมวยทางด้านคิวทองก็ดูว่าต้นๆไม่เสียเปรียบนะครับแต่เกมไปปลายบทเบียดแล้ววุไปแล้วส่วนตัวเลือกชอบทางด้านพันศักดิ์นักชกรุ่นพี่ ดูว่าขอให้ต่อยถูกวิธีนะครับเดินถึงตัวตลอดเน้นลูกหนักลูกแรงของคุณนะครับดูว่าเข่าในก็จะออกแข็งแรงกว่านะข้อแขนแข็งกว่าจังหวะยัดไส้จังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงก็น่าจะทำได้ดีกว่านะครับประกอบกับคุ้นเคยสนามคุ้นเคยบรรยากาศคุ้นเคยเสียงเชียร์คู่ขี้สูสีมาน่าจะดูดีกว่าครับประกอบทางด้านดวงค่ายทางด้านซุยสี่มุมเมืองครับดูว่าดาวลงครับ สรุปนะครับเลือกชอบด้านพันศักดิ์จะชนะคิวทองนุ้ยสี่เมืองไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับ คู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านเงาวิธีกระเป๋าริงกี้ด้วยปลายกับเข่าในแข็งแรงกว่าบทเบียบแล้วดูดีกว่าจะชนะเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนไปได้สนุกคู่ที่2การสดนะครับผมเลือกชอบด้านแคมรูนสิทธิ์ลมหนาวนักชกรุ่นพี่นะครับดูว่าไปปลายเข่าในแข็งแรงกว่านะครับลูกบู๊ลูกสู้การยืนระยะไปปลายจับมั่นคงกว่าบทเบียบไปแล้วดูดีกว่าจะชนะ AJ กอกลมเกลียวไปได้แบบสนุกคู่ที่3นับเลือกชอบด้านนักชกรุ่นพี่ด้านซีอุยสิงห์มาวินครับ ขุน ทางด้านซีอุยนะไปปลายเข่าในจะแข็งแรงกว่านะครับลูกไปปลายนะครับอาวุธจะออกได้หนักได้แรงกว่าบทเบียดไปแล้วดูดีกว่าจะชนะ2พยัคฆ์ JP Power ไปได้แบบสนุกคู่ที่4คู่เอกเลือกชอบด้านพันศักดิ์ววรรณทวีครับคุ้นเคยบรรยากาศเสียงเชียร์คุ้นเคยสนามมากกว่านะครับเข่าในดูแข็งแรงกว่าการยืนปลายมั่นคงกว่าฟอร์มสดนะครับช่วงนี้บทเบียดไปแล้วดูดีกว่าจะชนะคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองไปได้แบบสนุกสำหรับมวยเด็ดติดดาวนะประจำวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ ผมเลือกชอบไม้สมาชิก1คู่นะครับเลือกชอบที่คู่ที่1ขาสดเลือกชอบด้านเงาวิธีกระเป๋าริงกี้ครับดูให้ปลายวงในแข็งแรงกว่าการยืนและมั่นคงกว่าบทเบียดแล้วดูดีกว่าจะชนะเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนไปได้สนุกชอบด้านเงาวิธีครับกระเป๋าริงกี้เป็นมวยดาวตัวที่1สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวก็จบลงแล้วนะครับสมาชิกท่านใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสมาชิกครับคลิปนี้เสียงค่อนข้างแหบหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหวัดครับขออภัยมาด้วยนะครับ